งานหาทำมาแล้วเจ้า แอปดัง Trip.com กะจะโกยเงิน ดันไปจับมือกัมพูชา หวังดึงทัวร์ผลคือทัวร์ลงของจริง ชาวจีนแห่ลบแอปทิ้ง เพราะกลัวจองตั๋วปุ๊บ ข้อมูลหลุดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปั๊บ งานนี้คนจีนบอกลาขาดไม่ขอเสี่ยงชีวิต ใครจะกล้าไปให้เชื่อถามจะริง โอ้โห คุณผู้ฟังครับ เปิดหัวมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้กำลังเดือดปุดๆ ในโลกออนไลน์ฝั่งจีนเขาเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องดราม่าดาราตบตีกัน แต่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของข้อมูลส่วนตัวที่อืมฟังแล้วขนลุกแทนเลยจริง ๆ ครับ วันนี้ช่วงเช้าแบบนี้เรามาเจาะลึกข่าวนี้กันหน่อยว่าทำไมชาวเน็ตจีนถึงโกรธจัด ถึงขั้นลบแอป Trip.com ทิ้งกันรัวๆขนาดนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือเรื่องมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง สดๆ ร้อนๆ ต้นเดือนธันวาคมปีนี้เลย คือทาง Trip.com Group ซึ่งเราก็รู้กันดีใช่ไหมครับ ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ เป็นเบอร์ต้นๆ ของแพลตฟอร์มจองตั๋วเครื่องบินและที่พักจากจีน ได้มีการประกาศข่าวใหญ่ ข่าวดีหรือเปล่าไม่รู้ ว่าเขาได้ไปลงนามข้อตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานท่องเที่ยวแห่งชาติของกัมพูชาครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับ โดยในพิธีเนี่ยมีคุณเชิญกวนฉี รองประธานของ Trip.com เป็นตัวแทนฝั่งบริษัทไปเซ็นสัญญากับคุณคิมมีเนจากฝั่งกัมพูชา เนื้อหาหลักๆ ที่เขาประกาศออกมาเนี่ยก็ดูสวยหรูเลยครับ คือเป็นการร่วมมือด้านการตลาด Marketing Cooperation หวังจะโปรโมทการท่องเที่ยว ดึงคนจีนให้กลับไปเที่ยวเขมรกันเยอะๆ อ่า ฟังดูผิวเผินเหมือนจะเป็นเรื่องปกตินะครับ ธุรกิจเขาก็ต้องขยายตัว ประเทศเขาก็อยากได้นักท่องเที่ยวใช่ไหมครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ฟัง ก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาวันที่หนึ่งเนี่ย มันมีเบื้องหลังมาก่อนหน้านั้น คือ ซี อี โอ ใหญ่ของ Trip.com คุณเจนสันเนี่ย เขาได้บินไปพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา คุณฮุนมาเน็ตมาก่อนแล้ว คุยกันเรื่องอะไร ก็คุยกันเรื่องการผลักดันให้กัมพูชา เป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิต หรือ Top Destination สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนนี่แหละครับ โดยคุยกันว่าจะทำแพ็กเกจแบบครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม ทำการตลาดดิจิตอล digital marketing ไปจนถึงพวกงานสัมมนา งานประชุม หรือที่เรียกว่า ไมซ์เนี่ยแหละครับ คือกะว่าจะเอากันให้ครบทุกเม็ดทุกหน่วยเลยทีเดียว แต่ครับแต่พอข่าวนี้แพร่ออกไปปุ๊บ แทนที่คนจีนจะร้องว้าว อยากไปเที่ยวจังเลย กลับกลายเป็นร้องยี้แล้วก็กรี๊ดกันระงมโซเชียลเลยครับคุณผู้ฟัง คือปฏิกิริยาเนี่ยมันตีกลับแบบรุนแรงมาก ชาวเน็ตจีนจำนวนมหาศาล เขาไม่ได้มองว่านี่คือโอกาสดีในการพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แต่เขามองว่านี่มันคือการส่งเราไปตายหรือเปล่า อืม แรงนะ ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น คุณผู้ฟังต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ก่อนครับว่า ในสายตาของคนจีนจำนวนมากตอนนี้ ภาพลักษณ์ของกัมพูชาเนี่ย เอิมพูดตรงๆเลยนะ มันไม่ได้สวยหรูเหมือนปราสาทนครวัดที่เราเห็นในรูปถ่ายครับ แต่มันถูกมองเป็นแดนสนธยา เป็นแหล่งรวมของอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งหลอกลวงออนไลน์ แก๊งสแกมเมอร์ และคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมาย คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับ ที่มีคนถูกหลอกไปทำงาน แล้วโดนกักขัง โดนทำร้าย บังคับให้โทรมาหลอกเงินชาวบ้านเนี่ย ซึ่งคนจีนเขาโดนกันเยอะมาก เยอะจนเขามีภาพจำที่น่ากลัวฝังใจไปแล้ว ทีนี้พอ ทริป ดอท คอม ซึ่งเป็นแอปที่มีข้อมูลส่วนตัวของพวกเขาอยู่ ทั้งชื่อ นามสกุล เลขพาสปอร์ต เที่ยวบิน โรงแรมที่พัก ไปจับมือกับกัมพูชาแบบแน่นแฟ้นขนาดนี้ ชาวเน็ตจีนก็เลยตั้งคำถามตัวโตๆเลยครับว่า เฮ้ย ข้อมูลกูจะปลอดภัยไหมวะ อารมณ์ประมาณว่าจองตั๋วปุ๊บ ข้อมูลจะไหลไปหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปั๊บเลยหรือเปล่า หรือลงเครื่องปุ๊บ จะมีรถตู้มารับไปอุ้มเลยไหม คือความกลัวมันพุ่งทะลุประหลอดไปแล้วครับคุณผู้ฟัง บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีน ไม่ว่าจะเป็น Weibo หรือ X หรือที่คนไทยเราเล่นกันเนี่ย มีคอมเมนต์ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับ เช่น ข้อมูลการเดินทางของเราถูกใช้ลึกแค่ไหนกันแน่ ใครบ้างที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ แพลตฟอร์ม ทริป ดอท คอม เนี่ยยังปกป้องผู้ใช้จริง ๆ หรือเปล่า หรือวันๆจ้องแต่จะหาเงินเข้ากระเป๋า โอ้ยเจ็บจี๊ดเลยไหมล่ะครับ เจอแบบนี้ คือความเชื่อมั่นมันสั่นคลอนหนักมาก แล้วไม่ใช่แค่บ่นนะคุณผู้ฟัง การกระทำมันตามมาด้วย ตอนนี้เกิดกระแสเทครับ เทแอปทิ้ง มีคนโพสต์โชว์เลยว่า ฉันลบแอปแล้วนะ ฉันเลิกใช้แล้วนะ พร้อมกับมี how to ออกมาแชร์กันว่อนเน็ตเลยครับ วิธีการลบบัญชี ทริป ดอท คอม แบบถาวร เขาบอกกันละเอียดเลยนะครับว่าอ่าเพื่อนๆเข้าไปที่เมนูตั้งค่านะ ไปที่ความปลอดภัยของบัญชีนะ แล้วกดปุ่มลบบัญชีถาวรตรงนี้เลย อย่าแค่ลบแอปนะ ต้องลบบัญชีด้วย ข้อมูลจะได้หายไปจริง ๆ คือจริงจังกันเบอร์นั้นเลยครับคุณผู้ฟัง คิดดูสิครับว่ามันกระทบความรู้สึกขนาดไหน ถึงขั้นต้องมานั่งสอนวิธีหนีตายจากแอปที่เคยใช้จองเที่ยวกันแบบนี้ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันดูหน่อยครับว่า แต่ละฝั่งเขาคิดอะไรกันอยู่ทำไมเรื่องมันถึงบานปลายขนาดนี้ เริ่มจากฝั่งกัมพูชาก่อน ชัดเจนครับว่าเขาต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังโควิดมาเนี่ยการท่องเที่ยวเขาก็ซบเซาเหมือนกัน เขาก็มองว่าจีนเนี่ยแหละคือพี่ใหญ่ คือกระเป๋าเงินใบโต ถ้าดึงคนจีนกลับมาได้ เศรษฐกิจเขาก็จะดีขึ้น ร้านค้า โรงแรม รถรับจ้างก็จะมีรายได้ ข้อตกลงนี้สำหรับกัมพูชาคือโอกาสทองครับ คือแสงสว่างปลายอุโมงค์เลยทีเดียว แต่หันมาดูฝั่ง ทริป ดอท คอม บ้าง บริษัทก็คงมองในมุมธุรกิจครับ ขยายตลาด เพิ่มยอดจอง สร้างแพ็กเกจใหม่ๆ มันคือเรื่องของตัวเลขและผลกำไร ซึ่งในทางธุรกิจมันก็ไม่ผิดหรอกครับ แต่สิ่งที่ ทริป ดอท คอม อาจจะประเมินพลาดไป พลาดอย่างแรงเลยด้วย คืออารมณ์และความกลัวของลูกค้าครับ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเป็นเรารู้สึกว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันมีข่าวเรื่องอุ้มคน มีข่าวเรื่องหลอกไปทำงาน แล้วแอปที่เราไว้ใจ ดันไปจับมือกับหน่วยงานที่นั่น โดยที่ไม่ชี้แจงเลยว่า เฮ้ย เรามีระบบป้องกันข้อมูลนะ เราแยกข้อมูลชัดเจนนะ ทางนู้นเข้าถึงไม่ได้นะ คือเงียบกริบ พอเงียบ คนก็ยิ่งจินตนาการไปไกลสิครับ ทีนี้แหละไฟลามทุ่งเลย จนถึงวันนี้กระแสต่อต้านก็ยังแรงอยู่นะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงเลย ชาวเน็ตจีนบางคนถึงขั้นประกาศเลยว่าลาขาดไม่ขอเสี่ยงชีวิต ใครจะกล้าไปให้เชือดเชิญเลย แต่ไม่ใช่ฉัน โอ้โห แรงมาก คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าต่อให้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมขนาดไหน ถ้าความรู้สึกไม่ปลอดภัยมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ยากครับที่จะดึงกลับมา เดี๋ยวผมจะลองสรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพชัดๆกันอีกทีนะครับ จะได้ตามทันว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลัง ช่วงก่อนวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เป็นช่วงของการจีบกันครับ คุณเจนซัน ซี อี โอ ของ Trip dot com บินไปคุยกับท่านนายกฮุนมาเน็ตที่กัมพูชา คุยเรื่องแพ็กเกจทัวร์ เรื่องการดึงคนจีน บรรยากาศตอนนั้นดูชื่นมื่นนะครับ ดูเหมือนจะเป็นก้าวใหม่ที่สดใส พอมาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ก็คือวันแต่งงานครับ ลงนามเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการ ระหว่างคุณเชิญกวนชี กับคุณคินมีเน ประกาศความร่วมมือด้านการตลาด Marketing Cooperation เต็มรูปแบบ แต่หลังจากวันที่ หนึ่ง ธันวาคมมาจนถึงช่วงกลางเดือนนี่แหละครับ คือช่วงบ้านแตก ข่าวแพร่ออกไป ชาวเน็ตจีนเริ่มขุด เริ่มตั้งคำถาม กระแสต่อต้านปะทุขึ้นมาทันที มีการโพสต์วิจารณ์ ลบแอป แชร์วิธีลบบัญชีกันว่อนโซเชียลจีน และณปัจจุบันวันนี้ที่คุณผู้ฟังกำลังฟังผมอยู่เนี่ย กระแสก็ยังเดือดอยู่ครับ การสนทนาในโลกออนไลน์ยังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือทาง Trip dot com ยังเงียบครับ ยังไม่มีการออกมาแถลงการชี้แจงแบบเป็นกิจจลักษณะว่า ตกลงแล้วมาตรการความปลอดภัยคืออะไร ข้อมูลผู้ใช้ถูกแชร์ไปแค่ไหน ยิ่งเงียบ คนก็ยิ่งโกรธครับ คราวนี้เรามาดูตารางเปรียบเทียบมุมมองของสองฝั่งกันบ้างจะได้แฟร์ๆเนาะ ฝั่งผู้ใช้จีนที่ตอนนี้กำลังหัวร้อนเนี่ย มุมมองหลักของเขาคือความกังวลครับ เขากลัวข้อมูลรั่วไหลไปสู่พื้นที่เสี่ยงสแกม เหตุผลก็เพราะกัมพูชามีประวัติที่ไม่ค่อยดีในเรื่องนี้ อาชญากรรมออนไลน์มันกระทบคนจีนมาเยอะ แล้ว Trip dot com ก็ขาดความโปร่งใส ไม่พูดให้เคลียร์ แต่ถ้าเรามองจากมุมกลางๆ จากข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ต้องบอกคุณผู้ฟังตรงนี้เลยว่า ยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะครับ ว่าข้อมูลมีการรั่วไหลไปจริง ๆ หรือมีการเอาข้อมูลไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ยังไม่มีรายงานที่เป็นทางการออกมา แต่กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสะท้อนปัญหาใหญ่กว่านั้นครับ มันสะท้อนว่าคนในยุคนี้ให้ความสำคัญกับ Data Privacy หรือความเป็นส่วนตัวของข้อมูลมากๆ โดยเฉพาะเมื่อต้องไปดีลกับประเทศที่มีชื่อเสียงอืมในทางที่น่ากังวลแบบนี้ ถามว่าผลกระทบที่จะตามมาคืออะไร ถ้า Trip.com ยังนิ่งเฉย ไม่รีบออกมาแก้เกม ไม่รีบออกมาสร้างความมั่นใจ ผมบอกเลยว่างานนี้เจ็บหนักแน่นอนครับ ฐานลูกค้าจีนที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอาจจะหายวูบไปเลยก็ได้ เพราะตอนนี้คู่แข่งแพลตฟอร์มอื่นๆ เขาก็จ้องตาเป็นมันอยู่แล้ว ถ้า Trip.com พลาด เจ้าอื่นพร้อมเสียบแทนทันที ส่วนกัมพูชาเอง ถ้าจัดการกับภาพลักษณ์เรื่องอาชญากรรม เรื่องสแกมเมอร์ไม่ได้ ต่อให้มีโปรโมชั่นดีแค่ไหน คนก็อาจจะไม่กล้าไปครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมันสำคัญกว่าตั๋วราคาถูกนะครับคุณผู้ฟัง จริงไหมครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในโลกดิจิตอลเนี่ยความเชื่อมั่นสร้างยากแต่ทำลายง่ายนิดเดียวครับ แค่คลิกเดียว ข่าวเดียว ทัวร์ลงตูมเดียว พังได้เลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ ฟังข่าวนี้แล้วคิดเห็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นคุณคุณจะกล้าใช้แอปต่อไหม หรือจะยอมลบแอปทิ้งเพื่อความสบายใจ ลองเช็คดูในมือถือตัวเองนะครับ ว่าเราตั้งค่าความปลอดภัยไว้ดีหรือยัง หรือถ้าใครมีประสบการณ์หรือมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยสิครับ ผมอยากรู้จริง ๆ ว่าคนไทยเรามองเรื่องนี้ยังไง จะเดือดเหมือนพี่จีนเขาไหม อ๋อ เกือบลืมเลยครับ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะไม่พลาดข่าวร้อนๆ ประเด็นเด็ด ๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ด้วยนะครับ กดเลยครับกดเลย จะได้ทันโลกทันเหตุการณ์ไม่ตกเทรนด์แน่นอน สรุปส่งท้ายกันอีกนิดครับคุณผู้ฟัง ข่าวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของแอปท่องเที่ยว แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเราทุกคนครับ ยุคนี้ทำอะไรต้องระวัง อ่านเงื่อนไขให้ดี ดูนโยบายความเป็นส่วนตัวให้ชัดเจน อย่าให้ความสะดวกสบายมาแลกกับความปลอดภัยในชีวิตเรานะครับ คุณผู้ฟัง จริงไหมครับสำหรับเช้านี้กับข่าว Trip.com จับมือกัมพูชา จนทัวร์จีนลงยับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าทางบริษัทจะออกมาแก้เกมยังไง ถ้ามีความคืบหน้าปุ๊บ ผมจะรีบมารายงานให้คุณผู้ฟังทราบทันที ขอบคุณที่ติดตามฟังช่องสรุปสั้นของเราในเช้านี้นะครับ หวังว่าข้อมูลที่เอามาฝากจะเป็นประโยชน์ และทำให้คุณผู้ฟังระมัดระวังตัวกันมากขึ้นในโลกออนไลน์ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลสุขภาพและดูแลข้อมูลส่วนตัวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ